เอาบรรยากาศช่วงเช้า8โมงครึ่งมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน หลังบ้านแม่สมศรีหลังบ้านเมียฝรั่งขาวโพกไปหมดเลย หิมะยังไม่ตกนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือข้างนอกหนาวติดลบ2วันแล้วน้ำแข็งเกาะติดนะคะ ช่วงหิมะกำลังจะตกและก่อนหิมะจะตกเป็นอะไรที่หนาวมากเพื่อนๆค่ะ หนาวหนาวจริงๆ เพราะว่าน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งพื้นก็จะลื่น นี่บ้านแม่สมศรีเพื่อนๆจะเห็นควันนะคะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นเราเปิดเครื่องทำความร้อนให้ความอบอุ่นในบ้านของเราทุกบ้านละค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีปล่องแบบนี้ปล่องไฟปล่องควันพุ่งออกมาจากหลังคาบ้าน ให้เพื่อนๆชม หนาวเย็นกระจายทั่วทุกอณูทั่วทุกพื้นที่ตอนนี้เลยอังกฤษสภาพเมืองแมนเชสเตอร์เช้านี้ค่ะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ พระอาทิตย์นะคะนั่น เอาไม่ใช่ค่ะดวงพระจันทร์ พระจันทร์ที่เมืองนอกไม่ตกนะคะ พระจันทร์ก็จะอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนก็จะเห็นกันแบบนี้ค่ะ นี่เพื่อนๆค่ะให้เพื่อนๆชมเนาะบรรยากาศแบบนี้เลยหลังบ้านแม่สมศรี แดดเริ่มมาแล้ว ดีใจมากที่แดดออก แสงแดดกระทบคือสวยงามมาก